มังเอราวสวัสดีครับเกลอเราเต้าเชียปองวันนี้กินข้าวครับกับบรรยากาศธรรมชาติครับวันนี้มากับเพจไร่ร่มโพนะมันเอาต้นเราเพจอมวเราแล้ว เพจเกล้านะเพจไร่ร่มโพมาเพจกันนะชาวลุสัมไปกลอยสมบัติเสม เรื่องเชียเปิงฮนาฮนายก็ชุนกลอย หัวถอบนะ แจมกันนะผัดผักครับผักรวมครับแล้วก็มีหมูสามชั้นด้วยครับ มากับบรรยากาศธรรมชาติวันนี้ อืม อร่อย อืม ปีหนึ่งแล้วนะ ต้นทุเรียน ตอนมุดน้ำเนี่ยเราละนำทุเรียน อันนี้ทำเพจใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามให้ด้วยนะครับขอขอกำลังใจหน่อยครับ ฝากเดินไลค์ด้วยแชร์เนี่ยเราแล้วเพจละหมวดเนี่ยนะ เพจเกล้าตัวไรเนี่ยเพจหน้าแต่ตอนเจิงๆเนี่ย อืม ชอบมากเลย อร่อยมากเลย อืม ทำไมก็แค่เส้นเจียวนะ มันเลยตื่นตื่น มีหลายอย่างมากเลยครับแครอทมะเขือเทศ ดอกกระหล่ำแล้วก็ลำปี หมูสามชั้น จุลปัวปันสายสมัยแครอทลายได้ได้กันแล้ว ต้มกับพืชกาวกับพืชนะ กาว ช่วงนี้ยังมีแดดอยู่ก็เลย มองข้างหลังไม่เห็นเท่าไหร่มันจะมีแสงแดดอยู่ งัวกาบนั่นพไม้พัตราด้วย ยัดดิบแปลกจะแปรมันหัวนะ เดี๋ยวงูเศร้านี่มาขอ อืม จีปังนักเล่าเรานะ กินข้าวกับที่ไร่ที่สวนครับบรรยากาศโอเคมากเลย อืม วันนี้มีเด็กๆมาเล่นที่บ้านอยู่ เสียงดัง ก็ไงตึงวันไม่หัวนั่นน่ะตึงวันกับคุณปลาย มาถึงไทยอ่ะเจ้ อืม อร่อย อืม กับข้าวอย่างเดียวครับ กินแล้วก็พักสักแป๊บแล้วก็ลุยงานต่อครับ เจ้าตาเจอมาเจ้าตะติชักเรือล้นเปล่า มันนักลังกระยายหล่น อืม เป็นบรรยากาศไหมครับ มะละกอก็ออกลูกแล้วนะ อร่อย ครอกขมักครอกอร่อย อืม อืม เดี๋ยวให้ดูสวนครับ ก็เปิดกล่าวรอบๆ วันนี้กินข้าวมีคนมารอด้วย <laughs> เรื่องแมงโมเนี่ยเชียปองดีนี่นะตายมันหเมาเด้ <laughs> พอยาโอเคเราแต่นามูเชียบลอนที่มันจะมอยเปยเนี่ยนะเนี่ย รอดู อี พี หน้านะครับว่าจะกินอะไรเนี่ยอยู่ที่สวนครับ บ๊ายบาย